ครั้งสองครั้ง
เนี่ยสองครั้ง
คร
แล้วมือปิดวังมือปิดวงก็มืออันนั้น
บ เตยลาเตยลา
นี่
ใส่ตัวนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เธอยังเธอยังตูชนะ
บัดนี้กูก็สิมานเนี่ยบัดกูได้บารมีลูกบัด
บาสพ่อ
อันอย่าง
รอเฮงบาสต้องเท่าไหม
ชุด
ว้าย
ชุดนี้ผมซื้อเอง
เออ
มาเลยครับ
รองเท้าเป็นได
บาสรองเท้า
ไป มาหน้าผมได้ซื้อให้นี่
โอ้ย
ว้าย
เดี๋ยวคือเอาไม้ดูเอาไม้ดู
พูดน่ะบ้านเต็มอกเต็มใจดึง
พ่อผมบ่ได้พูดได้ง่ายๆดีอุ้ยถอดสุดละแม่
พ่อก็ว่าอยู่ พ่อก็ว่าอยู่เอา
บาสตาสะอ่อน
สวัสดีครับ เอาเอาเชิญเลยครับ
ครับ
ครับโอ้จักโอ้ย
เอ้ย
เงาะ
จะชุดอีหยังบูขี่ข้านคือมาเบรกนี่อยังหา
เงาะ
เอาแบ่งแบ่งหาร้อยไปใส่แล้ว
ซื้อหลังเปียงเงิน
เงาะคือว่าแนวนั้นเงาะ
ฉันให้ฉันให้แล้ว อย่ามามาบ่มีหลักฐาน
เรียกงานการมาถ่ายมาหาของสุดไรพอ
ใส่ อยู่ใส่แบ่งหาร้อยอยู่ใส่
ยางออมประเทศไทยอยู่
เนี่ย
นี่เอาพลอยมามาฉันขี่ตู
มึงอย่ามา งอมึงอย่ามาบอก
ใส่ใส่ไปหารอยอยู่ใส่
ใส่แบ่งหาร้อยเอามาเดี๋ยวนี้
ไปใส่เอาไปใส่แล้ว
นั่นอ่า
โอ้ยก็โลเด้อ
เออ
จะมาจุมาเจบอะไร
มันว่ามีแบ่งของสิ
ไม่มี
เรายงมาเย็นเราเมีย
แบกอะไรกัน
ร้ายมาก มีมีนะคะ มีมีหลักฐาน
เอา
ไปดูด้วยนะ
คือถ่ายคลิปมึงสั่น
ย้อนย้อนกลับไปดูด้วยนะพรุ่งนี้
เอาคนสิด่ามาฉันอีกแล้ว
ด่าหมาอีหยังมาเกี่ยวมาอย่าง
ว่าฉันโยนของ
เอาภาษาแปลกสุดๆสิมาด่าหมาอีหยังตรงนี้
ฉันด่ามาให้ฉันจะตอบกันเด้อค่ะ
ต่อไหนต่อคือยังอ่าต่อ
เที่ยวไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครนะเมื่อกี้นะเอาใหม่สิ
เอาไม่ดู เอาไม่ดู
เอาใหม่เอาใหม่สิใครอ่ะ
เงาะลูกเอาไม่ดู
โอ้ย
ไม่ยังแล้วน่ะ
โอ้ย
โอ้ยนี่คนหรือจนฟอนบุน้ำหมอกมาเนี่ย
โอ้ย เอาไม่ดูเอาไหม
อะไรนะ
นึกว่ามันจนฟอนบุน้ำหมอกมาเนาะ
จอดฟอน จอดฟอนพูดพูดหมอคำจอดฟอนทำไมทำไมผมตรงยังเลย
อุ้ย
เนาะ
อย่าว่างั้นอย่างนี้เถอะ
มังงอได้ป่ะนี่
เออ
มึงเอาเกือบไปข้างนอกไป
ทำไมผมตรงยังเลย
อันนี้มังเงาะโรงเรียนหรือมังเงาะอย่าง
บังงอบังงอพูดเลยเอ้ยบังงอ
งอที่หล่อที่สุดในใจเธอ
อันนั้นมันสับปะรดแล้วคุณเลย
เงาะปลา
งอป่าบ้าไปจริง
เอ้ามืออื่นอยู่ใส่หมอชิดเนาะ
มืออยู่หมอชิดจ้ะ
วันที่สิบวันที่สิบพูดเราบอกอยู่ใส่
ไปไหมหมอชิดนะ
มาไป
วันที่สิบรู้แล้วเหรอว่าอยู่ไหน
อยู่พัทยาสายสามค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบ
ไม่ไม่มีสถานที่ไหมหรือว่า
เขา
ชื่อพัทยาสายสามเลย
ยังไม่ได้บอกสถาน เดี๋ยว
แต่ว่าอยูโซนนั่น
เดี๋ยวถามพี่ออดให้ เพราะว่าพี่ออดบอกว่าอยู่พัทยาสายสาม
แคททักมาบอกในเด้ออยู่ใส่วันที่สิบอ่ะทักมาบอกเออในเด้อ พี่พี่ต้องทักมา โอเค
เอาฉันเหลือเงินอยู่สี่สิบบาท
หน่อย มันเหลือหลายโพดมาคืน
เอาฉันคืนเธอยี่สิบบาท
บอสิเอาเบิร์ดสิเอาเบิร์ดสิเอาเบิร์ด
ฉันคืนเธอยี่ โอ้ย เดี๋ยวผัวฉันได้เหรอ
เอาคือเอาบ่มีผัว
อ๋อโสดค่ะ
เออ
ไม่ทันแล้ว
ย้ำเครียดให้กันกับโพดโสดโพดโสดบัดย้ำผิดพี่กับแม่ยากับสิว่าว่าลูกกำพร้าซะบ่
บอแมน เวลาเบิงหมาเบิงหมอลำน่ะฉันก็โสดโสดโสด
เออ
เวลาฉันกลับหอมฉันก็มีผัว
อุ๊ยตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเลิศ
ช็อตฟิว
ไปเลิศกันยัง
ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอ
ว่าแม่นนั่นโสดแต่ยามปวดผัว
แม่ แม่ทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ฮะ
ว่าแม่นโสดแต่ยามโกรธผัว
เอ้ยฉันหักผัวเขาอย่างนี้
อ๋อคือว่า
จะสว่าตัว
ว่าแม่นนั่น
นี่เธอฉันจะบอกนะว่าผัวฉันมันรัก
มีมีมีไอ้มีกับคนเราเซเว่น
เอ้ยผัวฉันว่ารัก
อันนี้สูรถอยู่ ฉันสวย ฉันสวยเลยสาว
โอ้ย โอ้ยคลิปนี้คือมาเว่าเนื้อหัวมวนเถอะเนาะพรุ่งนี้กลับไปดูตัวเองก็อย่ากลับมาจมน้องนะว่าน้องถ่ายอะไรลง YouTube
โอ้ยอย่าลงนะคะ คลิปนี้เบอร์ค่ะบือไว้ก่อนค่ะ
เบอร์ เบอร์ไม่ได้แล้วตอนนี้
คลิปนี้บือฉันไม่อย่างฉันมาล้อรถ
รถไฟรถไฟ
ล้อรถ
รถจุดรถไม่ได้อยู่เต็นท์
ฉันมามีหมองสิอยูฉันยานคนตีกัน
โอเคจ้ะ
ถ้าตีกันค่ะตีกันเนี่ยคุณ
กับระเบิดกับระเบิด
นี่ไปใส่
โชคดีค่ะ
พี่ไทย
เสียงดังฟังชัดมาก
ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ ฉันเหนื่อยแล้ว
อยากไปพูดตอนน่ะป้าเอาป้า
ไปใส่
เอาอย่าเพิ่งไปเอื่อยประธานเนี่ยมีรถมารับ
เออ เห็นบ่หันนั่ง
เอื่อยล้อรถอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
นั่งจมอยู่หันหัวไหลเห็นบ่
หอดเวลายัง ครบหรือยังเวลาน่ะนะ
ยังเลยทีนาทีหนึ่ง
คนมาถ่ายศาสตร์เนี่ย
เอาปาด
ลามานั่งก่อน เอานั่ง
เอานั่งแม่
เอานั่งก่อนเธอนั่งก่อนฉันเห็นเธอนั่งก่อน เออนางเออ
บักอายว่าคือเมื่อยเถอะ
เออเธอก็เมื่อยกับฉันบอก
โอ๊ยทำไมทำไมโทรศัพท์
เธอเมื่อยเธอเมื่อยกับเอื้อยบอก
ทำไมโทรศัพท์เปลี่ยนไปอ่ะได้ใช้
ครูก้าสวัสดีค่ะ
ป้าดไม่เห็นหน้าตอนเตยร้านนี่นะตอนเร็วๆนี่นะ
เอาอันที่อันมันไม่ได้ใส่อันนี้วะ
ฮะ
เอาเพิ่งมาใส่ใหม่
เอาไปเห็น
เอาใส่
อันนี้เหรอ
นี่อะนะ
มาเห็นเขาบอก
เอาไว้ห้อยคอ
ก็หนูไม่ได้ใส่
บอแล้ว
โอ้ยอยู่ไหน
อ่า
จักยืนอยุ่ใส่
อาหาร
จะไปซื้ออหยังก่อนก่อนจะไปซื้อน้ำยมันไม่มีรองเท้าอันนี้บอก
อุ้ย
พี่ก้าอย่าอยากเห็นเถอะ ขนาด
เนี่ย
ขนาดลูกซ้ายนางอยู่หนาห่านน้องนางอยู่หนาห่านแต่น้องไปใส่ พี่ก้า พี่ก้าคนมาจังไหน
ปกติสิแบบ
จังไหน
เดี๋ยวมาเห็นไง
เอาพ่อแม่แม่
จังไหนก็เอาไปดู
มันต้องเป็นจุดเด่นแล้ว
พ่อแม่แม่มาเรียบร้อยแม่มาแม่มา
โอ
โอ้
แม่มาแม่มา
้ย
อันชุดนี้ครับ
สะอื่นสะอ่อนเนาะแม่มา
ถ่ายคลิปก่อนมัน
แม่มา
อืม
เป็นอย่างสิไปใส่ สิไปตอนบ่ายหรือสิไปตอนนี้
ไปตอนนี้ไปสำเพ็งเหรอ
ไปตอนนี้นะมันเป็นสำเพ็งแต่ถ้าไปตอนบ่ายนั้นเป็นประตูน้ำ
ใช่ จะไปสำเพ็งเหรอ
ไปซื้ออะไร
ตอนประตูน้ำน่ะจะไปซื้อกับ
ไปซื้ออะไร
ซื้ออ่ารองเท้ากับชุดมันบอ
อันนี้จะไปซื้ออย่างแค่ว่าไปต่อคำนี่
อันนี้ไปโอ๊ยยังเหลือซื้อ
ไปหาเบิงพวก
ก็ใส่คือบ่
กิฟต์กิฟช็อป
เครื่องไปเบิงพวกเครื่องสำอางอีกบ่
บ่ไปบ่ไป
เออ มันของถือบ่ต้องไปดอกไปนอนโหลดตีหนึ่ง
ไปพักผ่อนวันนี้ไม่ได้นอน
ไป
ว่าท่าน
สวัสดีค่
เยาวราช
แมนนะ
ไปเยา
ะพี่น้องปอง
พ่อเนาะ
วราชเนี่ยไปเยาวราช
ปาย
ไปเยาวราชตอนเนี้ยไปหาของกินโอ้ย
ใช่ ไปหาของกินเวลานี้ ใช่
เออเออเออ
ทุเรียนแซ่บมาก
น่าโอ้ยเลี้ยง
ยาว่าวเบิ่งแน่
มีอยู่ยี่สิบบาท
เอามา
ตาห้อนละค่ะ
อุ้ยเก็บไปแน่ค่ะรถ
ได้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 ฮอนได้แต่เม็ด
อุ้ยเอายา
เม็ดก็บ่ได้
เม็ดกับบ่ได้ยี่สิบบาทแล้ว
ดมไป เอานี่เอาเอาเอายาดมนี่
บ่เหลือ
อันนี้นี่ก็ได้สูบไปไว้ใส่เอาไว้นี่ก็ได้
โอ้ยหอนค่ะหอนแน่หอนกระดอกกระเดียแท้
อีหลีเอาค่ะ
คือเอาค่ะเอาแน่แท้
ปาด
มันเพิ่งมาเอามือดีเด
อันนี้คืออะไรกัน
เอาเมื่อวาน
หนึ่ง สอง สาม สี่เครื่อง
ไป
ไอ้เจ้าพากันเทยังนี่
มาในตาม
ซื้อเลข
เอียงตกบัน
เจ้าตามติดชีวิตทุกตาบอก ไปไป
ไปลูกไป
ลูกสาวอยู่รถบอก
ใส่รถจอดอยู่ใส่
คือนี่แหละ
ใส่รถจอดอยู่ใส่ไปรถอย่าง
ใส่
พี่ตังพี่ตังลูกไปลูกไปโอ้ขอโทษ
เป็นอะไรไป
พี่ตังค่ะพี่ตังกลับบ้านแล้วโอ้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 อ้ายสิหัก
อุ้ยลูกไฟฉันเอามาฉันสิหิวเอง
พอแล้วพอแล้วมันคือกุ้งไก่มันก็ไหน
สิหัก ลูกเพิ่งกินข้าวไป หนูเพิ่งกินข้าวไปครับเดี๋ยวผมจะอ้วกแตกครับ
เอาบอกลูกซ้ายลูกซ้ายลูกซ้ายบอกลูกซ้ายบอก
น้องตากลับบ้านแล้วครับ
อันคลิปนี้ก็สิอ่อนอัวแน่นะจ้าเด้อ
เอาไม่ใส่ไส้นะ ตาคี
คลิป
ตาคี
เอากลับบ้านดีกว่า
คลิปนี้ก็จะอนอัวอนละเวงหน่อยนะคะ
กลับวันหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณตอนเย็นเอาไปส่ง
ใส่โอ้ยถ่ายรูปดู
พอดีขวพอดี
ถ่ายรูปขอโทษ
มานะแม่เอาตากีไปบ้านวันหนึ่งเดี๋ยวตอนเย็นเอาไปส่ง
เออ
ผัดกะเพราปะล่ะ
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
ไว้อย่ามาดิ
แม่เพิ่นบอกแม่เพิ่นบอกออกนามแต่ว่าขอบคุณเป็นการส่วนตัวเพิ่นแล้ว
เออ เออเพิ่นอยากเพิ่นอยากให้ของขวัญแต่เพิ่นบ่อยากออกสื่อนะคะขอบคุณนะ
เพิ่นบ่อยากออก
ขอบคุณแม่นะคะที่แบบ
อ่า
ขอบคุณแม่ฮัก
มอบ
7G นะคะ
มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้น้องอ้า
โอ้ยอ่อนอัวอีนี้แล้วดิอ่อนอัวเหมือนกันไม่ได้ว่า
กำลังมึนเลยนะกำลังอันลืมมือคนแล้ว
อ้าย
ตะกี้เพิ่น
เอาไปผัดกะเพรามาสั่นมานะ
เพิ่นหงอย ตะกี้เพิ่นหงอยแต่กำลัง
จุบดีเธอจุบ
เอาเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เธอจุบสิเธอจุบปากหมาดิ
โทรศัพท์ก็ไม่ใช่ของมานะนะคะ ของน้องตาคีค่ะ
เออ
แม่แม่เขาบอกว่าให้น้องตาคี
ตาคีมาโชคดีเลย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวฉันจะเอากลับห้องนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นอนล่ะลูกคือตาคือเป็นจังซั่น
เอาเราต้องแบ่งกันแล้วแหละว่าจะเอาไปวันนี้
ไป ไปโหลดเถอะ
เอาจะเอาไปรถ
ไปเลยพี่เขาจะของ
มันสิตัดมันเก็บของเขาตามทางเก็บของ
ป้าเขาเจ้าเก็บของแล้ว
จะเอากระต้าไปนะห้องบักลากระต้า
วันหมดยัง ขาขาตั้งกล้องใครอ่ะ
หาใครอ่ะ
หาตั้งกล้องใครอ่ะ
หาใคร หากระต้า
สุดา ถ้าไม่มี
จะให้
เอาไว้โอ๊ย
ถ้าไม่มีหนูเอานะ
จะให้ก็ได้นะซื้อกล้องแล้วนะตอนนี้น่ะ
ถ้าไม่มีหนูเอานะ
เออ
มันสีเงา
ถ้าไม่มีหนูเอานะขาตั้งกล้อง
อันนี้นะคะ
เอาคืองอแล้ว
เอา
อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เอาเพื่อให้ข่อยถือกระตาเฝ้าบัดนี้
เอาก็อยากซื้อ
อันพ่อบ้านอันข่อยเคี่ยวหมาก
อันนี้ค่ะเลี้ยงหลาน
ก็คือได้ล่ะ
เลี้ยงหลานค่ะ
อุ้ยเธอพาจะเผา
ก็คือได้ล่ะ ไม่ได้ว่า
เธอพาจะเผา
แค่บอกว่าคือ
ฉันมีความเธอ
ตำแหน่งเลี้ยงหลานค่ะเนี่ยค่ะในตำแหน่ง
สวัสดีค่ะคุณย่า เอาเฮ้ยโอเคจ้า
ค่ะว้า
เดี๋ยวคลิปนี้เขาฝากกันไว้สนิทกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า